มีไหมมีเรื่องไหนอีกทุกคน ทุกคนช่วยหนูคิดหน่อย ประสบการณ์ทำอาชีพที่ผ่านมาแต่ละอาชีพไหม อาชีพ ที่เคย ผ่านมา เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นไอเดียที่ เขาบอกว่า อ๋อ หุ้นหุ้น ก็แต่ แล้วตอนเนี้ยสาวๆไปตามลุมถึงแล้วนะอ๋อ ต้องเป็นสาวหรือ ดูก่อน แล้วบอกว่าเทพบุตรพี่พีทนี่ตกลงเป็นอันไหนเวลาผ่านไปสองเดือนไม่ต้องอุ้ยแรงเกินใช่จะเริ่มขายยังไงให้มีคนดูหนูพยายามขึ้นไลฟ์ขายเสื้อผ้าแต่ผลตอบรับแย่มาก สิ่งที่ประทับใจในการขายออนไลน์แน่นอนอ่ะ ขายออนไลน์ ออนไลน์ สร้างตัวตนครับ ทำไง ให้ คน ดูคนดูหนูก่อนตอนเนี้ย จะอย่าให้พูด แต่ไม่พูดดีกว่า พูดก็พูดเถอะ จริงๆพูดก็พูด พูดก็พูด เรื่องมันแบบพูดก็พูดแต่อย่าให้พูดไปถามไอ้คิวนู่น หน่อย แก้มบุ๋มต้องใช้พลังในการแบบ ฮึบกับตัวเองเยอะขนาดไหนจริงๆในการแบบ ทำให้ชีวิตมันผ่านไปแต่ละรอบไม่ง่ายนะ การสร้างตัวตนให้เป็นพ่อค้าแม่ค้ายังไงอ่า การสร้าง ตัว ตน ไหน คือหนึ่งหนูนี่คือกล้าบอกคนอื่นได้ปะเนี่ยเอาดีๆดิ ตน คุณแม่ดูลายมือหนูดิ อ่านออกปะ พูดก็พูดอย่างที่หนูบอก หนูต้องแบบ เก่งมากเลยอะ พอผู้ชายหรอแม่หา ไม่ใช่ ล้มเหลวหลายครั้งลูกทำไงให้ลุกขึ้นสู้เออ ล้ม ลายมือสวยปะ ขีดดิ ล้ม ขึ้นใหม่ <coughs> บริหารจัดการทีมงานเวลาขึ้นไลน์ไม่ให้ผู้แทรกทำไม่ได้เหมือนกันเพราะหนูก็เป็น เพราะว่าบางทีก็ช่วยกัน support เพราะ หรือเพราะละเมิดบ่อยปิวบ่อยนี่ว่าอาจจะ พูดก็พูด ไม่ใช่เราคุยกันไม่ได้ทุกเรื่องนะ แต่มันก็แบบบางเรื่องมันก็ ยากจุง พอละหนูว่าคำถามเยอะแล้วหนูต้องไปรีคำตอบก่อนแต่หนูว่าพูดได้เลยด้วยซ้ำ ทุกอย่างมันอยู่ในหัวสมองเวอร์ฉันคือ แม่ลีสอง แต่หนูว่าเวลาหนูไปพูดทีไรอ่ะหนูบอกเสมอนะว่า ถ้าขายของแล้วมันไม่ได้สักทีจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แนวอ่ะก็อย่าฝืน เราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์แต่เราอาจจะประสบความสำเร็จในด้านอื่นเช่น ลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราไปศึกษาอสังหาอะไรอย่างเงี้ย เวลาหนูบอกอะถ้ามันแบบ มันลำบากมันฝืนไม่ไหวจริงๆอะเพราะว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันก็คือไม่ไหวมันก็ทำอะไรไม่ได้นึกออกปะ หนูมันหนูเหมือนตัด ตัดแบบไม่ให้กำลังใจอะแต่หนูพูดหนูพูดเรื่องจริงที่แบบบางคนก็ไม่อยากไม่อยากไม่ได้พูดเลย ใช่ นี่อย่าว่าแต่คนเบื่อเพราะตัวเองก็เบื่อ นึกออกปะอย่าว่าแต่คนเบื่อเพราะว่าตัวเราเองก็เบื่อ เบื่อที่เดิมๆเบื่อมุมเดิม อ่ะเป็นเหมือนหนูไหมล่ะ เบื่อมุมเดิมเบื่อที่เดิมเบื่อแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย ว้ายเราเมากันเหมือนไม่ได้โลกออนไลน์เลยอะแก เราเมาเหมือนกันแบบเพื่อนในกลุ่มเมากันอะ ฉัน ฉันพยายาม create จนท้อเพราะว่าเหนื่อยจัด ไรหน้าในรถบ้านสนุกมาก แต่ไม่เบื่อพี่หนุ่มเออเป็นไงล่ะ เมื่อกี้ยังถามหาพ่อเทพบุตรอยู่ ต้องมีวิธี แต่ว่า บุ๋มอะ แก้ไขปัญหาความเบื่อให้อยู่ค่ะไม่ต้องห่วง มั้ง คนเรามันจะมี energy ต่อได้ไงสี่ห้าชั่วโมงอะ เพียงคนเดียวไม่น่าไหวปะ หนูอาจจะแบบ ล่วงโรยโรยลาหอมละลินได้ <coughs> เดี๋ยววันที่สิบอาจจะมี คิว แอนด์ เอ กันเล็กๆกรุบกริบนะคะ เดี๋ยวรอ รอเลย จะบอกว่าก่อนหน้านี้เปิดช่องช่องเก่าโดนปิดกันเหรอ เรื่องปกติ เรื่องไลฟ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรายืมแพลตฟอร์มเขาใช้มันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่เราแบบ เราจะอยู่รอดได้ง่ายๆบางวันระบบสลวนบางวันเราผิดกฎนิดนึงก็แบบเกิดปัญหาอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้เยอะมากมันชีวิตมันเหมือนแขวนอยู่บนอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้มีความมั่นคงอะเหมือนจะมั่นคงนะแต่ว่าก็ไม่ได้มั่นคงนึกออกปะ อืม ออนไลน์อะ เหมือนจะมั่นคงแต่ว่าถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ ไม่ส่ง สมมติว่า คุณมีแบบอันนี้ความความรู้สึกส่วนตัวกับความคิดส่วนตัวนะว่าแบบต่อให้คุณแบบ วันหนึ่งคุณมีรายได้อยู่สักประมาณสมมติเรื่องไลฟ์นะเฉพาะไลฟ์นะคะเพราะว่าตะกร้าหนูไม่เคยปะสมมติว่าวันหนึ่งคุณไลฟ์ได้แบบว่า หมื่นสองหมื่นทุกวันทุกวันทุกวันแต่ว่าอาทิตย์นี้ เอ ไอ ดันล่มแล้วไม่เกิดผลประโยชน์แบบพังอะ จบเลยนะ ไม่ส่งคนอย่างเงี้ยหรือว่าผิดกฎหรือช่องปลิวไปเหมือนที่หนูเคยโดนก็คือทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่มันมันไม่ง่ายอะนึกออกปะ แล้วก็ด้วยกฎต่างๆที่เขาแบบ ตั้งมาอะไรเงี้ยมันตั้งแล้วมันเปลี่ยนตลอดแล้วรู้ป่ะฉันทำอะไร ฉันไปนั่งเขียนแบบ เหมือนไปทำเป็นแบบเขียนเขียนเนื้อเพลงแบบว่าขำๆมาเล่นๆแล้วฉันน่ะก็จะไปนั่ง ไม่พูดดีกว่าเขินอะตลกว่ะ ไม่พูดละ ไม่เล่าละจบพอเลิกเล่าละไหนละ เขิน คือแต่ก่อนตอนเรียนใช่ป่ะ เป็นคนแบบตอนเรียนหนังสืออะ ตอนม.ปลายไง ก็คือเหมือนแบบ เขาก็จะมีให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราอยากจะไปเรียนอะไรต่อในสายอาชีพอะไรที่เราต้องการอะแต่ตอนนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆสำหรับเด็กทุกคนคือยังไม่รู้ความชอบของตัวเองว่าเราชอบอะไรหรือว่าเราต้องการอะไรหรือว่าเราอยากไปเรียนในทิศทางไหนตอนนั้นลังเลอยู่สองอย่างก็คืออยากไปเรียนดีไซน์ก็คือแบบอยากตัดเสื้อผ้าอยากไปเรียนแฟชั่น มันก็เป็นความฝันของแบบเด็กที่แบบรักสวยรักงามอยู่แล้วเรื่องปกติเนาะแล้วก็กับอีกทางหนึ่งคือเป็นคนชอบเพ้อฝันชอบจินตนาการเข้าใจป่ะชอบแบบคิดนู่นคิดนี่ชอบ ชอบเพ้อเจ้ออะ ฟาง ชอบคือแบบชอบเพ้อเจ้ออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าจะไปเรียนแบบว่าพวกแบบเขียนบทเขียนสักแบบเขียนบทชอบเขียนบทมากแต่ก่อนแบบตอนมปลายเขียนบทหนังสือแบบเป็นเล่มอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่หนังสือแบบเล่านิยายอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบเป็นบทละครเพราะเราเคยถ่ายละครเราก็จะจำพวกนั้นมาเราก็รู้สึกว่าเป็นภาพแบบนี้เป็นภาพไก่ภาพกว้างเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นตัวเป็นตะเลยเป็นคนชอบก็เลยแบบว่าหรือว่าเราจะไปเรียนแบบภาพยนตร์ ละครอะไรอย่างงี้ดีแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเข้าใจป่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ละครมันจะมีอย่างตอนที่ไปเรียนที่มองมองเทพใช่ป่ะมันก็จะมีแบ่งกันว่าเป็นแบบภาพยนตร์ก็คือบอร์ดก็คือจะเป็นภาพยนตร์รายการซึ่งความจริงอะเราเหมาะกับทางนั้น แต่เราก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็นภาพยนตร์เลยภาพยนตร์ที่เข้าโรงหนังอะ เราเลือกไปเรียนเข้าโรงหนังเพราะเราเลือกตามเพื่อน นึกออกปะ นั่นแหละอะไรประมาณนั้นซึ่งตัวเองไม่ชอบดูหนังเลย ไม่ชอบเข้าโรงหนังไม่ชอบดูหนัง ไม่ชอบดูแล้วไม่ให้มันอินไม่ชอบดูอะไรแล้วรู้สึกว่าตัวเองอินหรือว่าถ้าเรื่องไหนมันเศร้ามันก็จะแบบดาวอะไรเงี้ยจะไม่ชอบเลยจะไม่ชอบเห็นอะไรที่มันแบบมันเศร้ามันพลังลบอะไรเงี้ย นั่นแหละแล้วก็เรียนแล้วก็ชอบเขียนบทแต่ตอนพอเข้าไปจริงๆก็ไม่ได้เขียนบทอะไรสักจริงจังสักเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ดันไม่ตอบโจทย์เราอีกอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วเริ่มต้นทำไมถึงเล่าเรื่องเนี้ย มันคือแค่จะนำพามาว่าเป็นคนชอบเพ้อฝันชอบเขียนบทนั่นแหละ ชอบแบบจินตนาการชอบแบบคิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ย อืมหัวมันชอบแล่น นั่นแหละ ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยแต่งเล่นๆแบบเป็นขำๆแบบ TikTok ขำๆแบบเป็นแบบเป็นเนื้อเพลง TikTok ขำๆแต่ว่า แค่เขียนเนื้อตามที่เรานึกออกตอนเมื่อกี้เท่านั้นอะไรอะ เขินเลย